สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ มื้อนี้เขยหล้าชาวอุดรสิพามาเบิ่ง กล่องผึ้งที่ผม ล่อไว้นะครับ บ่รู้สาเหตุคือกันครับว่ามันเป็นหยัง มันออกมาอยู่ข้างนอกกันเต็มเลยครับผม ออกมาอยู่หน้ากล่องนะครับ แล้วมาทำความสะอาดหรือว่ามาป้องกันศัตรูอิหยังต่างๆ ก็บ่แน่ใจคือกันครับ สิให้เบิ่ง ขาตั้งก็บ่มีมดมีหยังนะครับ รอบๆ ที่ผมเบิ่งแล้วก็ บ่มีศัตรูนะครับผม ผมบ่แน่ใจว่าจะ เตรียมตัวจะแยกรังบ่หรือว่า เพียงแค่มาทำความสะอาดนะครับ ผมเห็นมา หลายมื้อแล้วครับผม เห็นพฤติกรรมจั่งซี้หลายมื้อแล้ว แต่ว่าก็บ่แน่ใจคือกันครับ โดยเฉพาะยามมื้อคืนนี่ออกมา ข้างหน้านี่เต็มเลยครับผม คือประมาณว่าคือจั่งจะ แยกรังออกไปนี่ล่ะครับผม แต่ว่าผมก็ บ่แน่ใจคือกันครับผม บ่แน่ใจว่าพฤติกรรมจั่งซี้นี่คือเขา เอิ้นว่าจั่งใดหั้นนะครับ ก็น่าจะผู้รู้ หรือผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ น่าจะ เข้าใจในพฤติกรรมนี้นะครับ ออกมาหลายครับ เริ่ม ช่วงบ่ายๆ นะครับ ตั้งแต่ตอนเช้านี่ก็บ่หลาย แต่ว่า ช่วงบ่ายมาช่วง แลงๆ เย็นๆ นี่ครับผม ก็ออก มาหลายครับ รังนี้เนี่ย เข้า ปลายเดือนเมษานะครับ ประชากรหลาย แล้วก็รังก็ใหญ่หนักครับผม ผมยกเบิ่งแล้วหนักหนักขนาดครับ อาจจะ ข้างในเต็ม หรือบ่แน่ใจนะครับ อาจจะเต็มหรือมันล้นออกมาบ่ครับ หรือว่ามาทำความสะอาด ถ้าผู้รู้เพิ่นรู้ก็ คอมเมนต์ ให้ความรู้แหน่เด้อครับ เพราะว่าผมก็ บ่มีความรู้ด้านนี้บ่เก่งนะครับ เพียงแค่ว่า อาศัยการเรียนรู้จาก พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ที่ เพิ่นให้ความรู้มาแล้วก็ลองมา ล่อเลี้ยงเบิ่งนะครับ ผึ้งก็เข้าครับผม แต่ว่าพฤติกรรมที่ออกมาอยู่ ทางหน้ากล่องนี่บ่แน่ใจนะครับ ก็บินเข้าบินออก หาอาหารปกตินะครับ บางตัวก็อยู่บน ข้างบนฝากล่องก็มีครับผม แต่ก็ออกหากิน ปกตินะครับ พอพูดถึงศัตรูมารบกวนก็บ่มีนะครับ ก็ บ่เห็นว่ามีหยังอาจจะมาทำความสะอาดบ่แน่ใจคือกันครับผม ครับนี่รังแรกนะครับ เดี๋ยว เวลาชาวอุดรสิพาไปเบิ่งพฤติกรรมของ อีกกล่องหนึ่งครับบ่รู้ว่าจะเป็นคือกันบ่นะครับ ไปครับไปเบิ่งอีก กล่องหนึ่งครับผม อันนี้ก็เป็น สวนหลังบ้านครับผม สวนหลังบ้านสิมี ผม ปลูก บักพร้าวครับผมเป็นบักพร้าวน้ำหอมครับผม บักพร้าวน้ำหอมก็ มีหลายต้นอยู่ครับ ครับ เป็นบักพร้าวน้ำหอมก็ปลูกมา 4-5 ปีแล้วครับผมก็อาจจะบ่โดนก็อาจจะได้ ผลผลิตนะครับ ต้นใหญ่แล้วครับผม มะพร้าวน้ำหอม ครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีกกล่องหนึ่งครับผมว่ามันมีพฤติกรรม คือ กล่องแรกบ่ นี่กล่องที่สองครับ บ่ออกมาหน้ากล่องเด้อเพียงแค่ว่า มีอยู่นิดเดียวครับผม ส่วนมากจะ ออกหากินปกติแล้วก็เข้าไปอยู่ในกล่องปกติครับผม บางตัวก็มารักษาอยู่ หน้ากล่อง แต่ว่าก็ บ่ออกมาอยู่ข้างหน้าคือจั่งกล่องแรกนะครับ กล่องนี้เข้าเดือน สิ้นเดือนพฤษภาครับผมประมาณวันที่30 31พฤษภา64นะครับ ทั้งสองกล่องเนี่ยเข้าปี64คือกันครับผม รอบๆก็ บ่มี ศัตรู มารบกวนนะครับอาจจะ กล่องแรกบ่เข้าใจคือกันครับว่าเป็นพฤติกรรม อิหยังนะครับ ครับผม โอเคนะครับ กล่องนี้บ่ มีพฤติกรรมออกมาข้างนอกครับผม
ถามพูดถึงมัน บ่ค่ะบ่มาออกงานเลย อาทิตย์นี้เขาบ่มาเลยบ่ฟัง ก็สิประมาณ2 อาทิตย์ก็บ่มา ก็บ่ค่อยมาเพราะว่า เป็นงานเกษียณกันเอาไว้อยู่
ไปเบิ่งบรรยากาศของ
เออเพราะว่าการพนักงานเกษียณ
ต้นทุเรียนครับผม
คนหาที่คนเขาผูกแขนดี ก็ต้อนรับเขาผูกแขน
เดี๋ยวสิได้อัปเดตให้ พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับว่า หลังจากที่ผมเคยนำเสนอการตัดยอด แล้ว มันเป็นจั่งใดนะครับ งามหลายครับผม ยอดแตกออก งามคักผมครับ หลังจากที่ตัดยอดนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้โอ้งาม ใบเขียวใหญ่ครับผม อันนี้ก็ ตัดคือกันครับผม เริ่มจะงามอีกแล้วตอนแรกเนี่ย บ่งามเลยครับผม พอตัดยอดแล้ว กลายเป็น งามเลยครับ ตัวนี้พอตัดยอดแล้วก็แตกยอด ออกใหม่ครับผม ต้นนี้งามหลายครับผม สูงแล้วครับ พู้นนะครับ ใบกิ่งก้านที่มันแตกออกมานะครับ งาม ครับผม ลำต้นก็ใหญ่ขึ้นครับผม กิ่งก้านที่แตกออกก็แข็งแรงครับผม นะครับ ปลายที่เพราะว่าผมตัดยอดนะครับ ก็แตกขึ้นใหม่ครับผม เบิ่งลำต้นนะครับ นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่รับชมเขยหล้าชาวอุดรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ